หายังครับผมเดี๋ยว
ฮะ
หายังเดี๋ยวนี้ครับ
หาสตาร์เล็กครับ
อัน
สตาร์เล็กอันนั่นนะครับเนี่ยหมุนแก่ๆนะครับนะ
อันนี้นะบ่
ครับผม
นี่ครับเพิ่นว่านี่
ของตัวเล็กครับ
อันนี้เห็น ของตัวเล็กครับเพิ่นว่า
ผมทับปลาผมครับข้ออุลูดมากครับผม
ครับเพิ่นว่าทาง
ข้ออุลูดมากครับเอาไปขึ้นแล้วครับผมย้อนย้อนย้อนคลิปเบื้องใดนะครับเด้อ
แม่นครับผม
เป็นข้ออุลูดมาสตาร์เล็กมันหลุดผมลืมหมุนน็อต
อ่า
เพราะว่ามือเช้านี่เช็คน็อตแล้วก็ใส่น้ำมันมันแล้วก็ ซุปเขาแล้วก็ขึ้นว่าเจ้าของหมุนซุปไว้ซื้อครับบ่ได้แท้
แม่นครับผมโอ้ย
ครับ ปฏิซับปลามันลุกขลากออกครับผมว่าคือพ่อว่าเจ้าของลืมหมุน
เนี่ยครับเพิ่นสิหาเบิ่งอยู่นี่
แต่ว่าได้ได้มาแทบทุกอันเลยนะครับ
แต่ว่าบ่ได้แต่สตาร์แดกมันครับเพิ่นว่า
แต่ว่า แต่ว่าแรกๆมันนะครับมันจมไปเลยฮะ
โอ้ย
มันคลอยลูกนี้นะครับอุ้ยผมลืมเม อุ้ยลืม ตะกี้ลืมเนี่ยอยู่ได้ที่นี่
เออ
โอ้สิได้สั่งอยู่
จะได้สร้างใหม่นะครับเพิ่นว่า
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแบรนด์ฟิชคิงชิมีอยู่บ่
แม่นครับ
อันนี้หมุนแก่ๆมันนะครับ
กับสตาร์แดกของมันนะครับ
สตาร์แดงบ่ครับนั่น
แม่นครับผมนี่
นี่ครับ
ตัวนี้ครับ แต่ว่าชิม
นี่น็อตตัวข้างนอกเนี่ยผมลืมหมุนครับนั่นน็อตตัวข้างนอกนั่น
นี่นี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวนี้ลืมหมุนครับนี่
ครับนั่นตัวนั้นนะครับนั่น
เออ มันก็เลยตกลงพุ่น
เออ
ตกลงพุ่นแล้วครับผม
โอ้แย่
เย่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 
แต่ว่าทุกอย่างผมได้อยู่ขาดอันเดียวนั่นนะครับ
แม่นครับเดี๋ยวก็ จังว่าสิมีบ่มีครับผม
ของแท้นะครับตัวเล็กของแท้ให้กันนะครับอันนี้อัน
ไอ้
เป็นของไอ้
ฟิชคิงแม็กครับผม
ครับผมฟิชคิงแม็กของแบรนด์คือกันครับผมผมแบรนด์ฟิชคิงคือกัน
แมนครับ นี่นี่นี่อันนี้
ครับ
อันนี้ครับ
อันนี้ครับผมแต่ว่าเมื่อเช้าผมไปตรวจเช็คแล้วผมหยอดน้ำมันใส่ใส่เลยลืมใส่ตัวนี้ครับตัวนี้
นี่ครับแมนครับเพิ่นว่านี่นี่
นี่เล็กอันนี้นี่ ครับ
เรียกกันนี่เนาะครับเนาะเพิ่นว่า
แมน มันจะเป็นสีดำของตัวเล็กครับผม
แมนครับแมน
ซุปปั๊บแล้วก็เว้าไปเว้ามากก็ลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยก็มาชับกันชับกันดีๆเลยครับ
นี่ครับซับอยู่หมาย ครับเพิ่นว่าซับมาได้แล้วแต่ว่า เพิ่นว่ามันตกลงแถวๆนี้นะเพิ่นแต่ก็เลยบ่เห็นเลยครับ
ครับแมน
เดี๋ยวสิ
อุ้ย ต้องเสียดายครับผมเสียดาย
จังได๋ แม่นครับผม
เสียดายอย่างความสะเพร่านะครับเด้อระวังความสะเพร่า
แม่นครับ แม่นครับแม่น
เออดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
เดี๋ยวจังได๋ จังได๋จังได๋ก็อันนี้คือเก่าครับผม
อ่าความสะเพร่า ถ้าผมมีความสะเพร่าก็บ่เป็นหยังครับผมผมเอ็ดเพิ่นเอ็ดมาแข็งแรงดีครับผม
แม่นครับผม
ครับผมตัวเล็กกับคล้ายๆกับตัวนี้ครับผมความแข็งแรงมัน
แม่นแม่น
แต่มันหาน้อยครับน้อยใช่ดอก
แม่นครับ
ตัวมันเอามามุนคักเลยนะครับผม
แม่นครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวจัง
ครับผมเดี๋ยวยอดคิดเบิ่งได้นะครับเด้อ
ติดตามเบิ่งครับผม แม่นครับผม
เดี๋ยวจะหาว่าตัวกันหลอกกันตัวกันหลอกกัน
บ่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 มีทางบ่มีทาง
ครับผม เพราะว่าผม หยอดน้ำมันมาเช้าเดี๋ยวผมก็ใส่เข้าไปแล้วเอาอันนี้ใส่แล้วตัวก็ย่างก็รู้แนวโซลีกันอะไรไปเลยคือ
แม่นครับ
โอ้ยก็ผมเป็นยังครับเดี๋ยวผมที่ ลองตรวจสอบดูข้างหาเพิ่นมีอะไรสำรอง
สั่ง สั่งเอาเลยนั่นนะครับ
ครับผมครับผม
หาได้สั่งเบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน
แม่นครับผม